รอกโซ่สี่ทิศทางนะครับ มีสองกล่อง กล่องเล็กเป็นรอกวิ่ง กล่องใหญ่เป็นรอกยกนะครับ สองตัว ครับ สายไฟจะมีนี่ครับออกมาจากตัวรอกยกนะครับนี่ครับตัวที่มีโซ่นะครับ ตัวที่มีโซ่ขึ้นลงนะครับมีสายไฟออกมาตามนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะไปเข้าต่อครับเข้ากับ ตัวรอกวิ่งนะครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เข้ามานี่นะครับ โอเควิธีการต่อนะครับ เอาสายไฟจากตัวรอกโซ่ ตัวยกนะครับมาเข้าตามเบอร์นะครับ นะครับมันจะมีเบอร์บอกอยู่แล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม ครับผมตัวนี้เป็นรอกวิ่งนะครับสายไฟจะมาต่อเข้ากับตัวรอกวิ่ง ก็คือ เค หนึ่ง ก็คือเข้าหนึ่ง เค สอง เข้าสอง เค สาม เข้าสามไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ครับเขามีบอกเบอร์ให้อยู่แล้วนะครับก็ประกอบตามนี้เลย นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าไล่มานะครับสิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบครับ สิบสองครับ แล้วก็สิบสามนะครับ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ การต่อสายไฟ นะครับแต่จริงๆก็ควรจะเข้ามาตรงขั้วนี้นะครับข้างๆอันนี้ผมต่อให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้นะครับส่วนสายนี้ไม่ได้ใช้นะครับสายนี้ไม่ได้ใช้เราตัดหัวไว้ไม่ได้ย้ำนะครับไม่ต้องใช้นี่ก็พับเก็บไว้เลยนะครับ ครับประมาณนี้ครับในส่วนของสายไฟ สายไฟ
แต่ก็ดังนี้
ครับสายไฟนะครับตรงนี้ไม่ยุ่งเลยนะครับไม่ยุ่งกับสายไฟเลย ต่อสายไฟต้องมาเข้ากับตัวนี้ตัวรอกวิ่ง นี่ตัวรอกโยกนะครับรอกโยกเออรอก รอกยกนะครับตัวขึ้นลงนะครับมันจะมีสายไฟออกมาหนึ่งทั้งหมดสามเส้นนะ เป็นไฟสามสายครับอันนี้สายดินถ้ามีนะครับครับผมก็อันนี้ก็ต่อคือเข้าสายไฟไปเลยนะครับเข้าเบเกอร์เบเกอร์แบบประมาณนั้นนะครับสามขึ้นมาประมาณนี้เพื่อใช้งานนะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ครับไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกับตัวรอกไม่ต้องดึงสายไฟเก่าออกนะครับที่เขาต่อมาให้อยู่แล้วก็คือเป็น มาตรฐานจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องดึงตัวไหนออกนะครับแค่เช็คว่าสายไฟแต่ละเส้นแน่นพอไหมแค่นั้นพอนะครับ อ่าโอเคครับในส่วนของช่องแต่ละช่องนะครับสายไฟก็สามารถเข้าช่องนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าช่องนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าสะดวกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือจะข้างบนก็ได้นะครับเอาตามสะดวกได้หมดเลยครับ
อืมก็ด้านบน ส่วนมากแนะนำให้ใส่ข้างบน
อ่า ครับผมมันก็จะอ้อมอ้อมข้างบนมาต่อเข้าตรงนี้ก็จะดูเรียบร้อยหน่อยนะครับก็อันนี้คือตามตามหน้างานครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานเลยครับแต่ว่าสายไฟอื่นๆอย่าดึงออกนะครับแล้วก็สายไฟ ที่เป็นไฟสามสายสามเส้นนะครับไม่ต้องต่ออะไรตรงนี้เลยนะครับไปต่อตรงนี้ นะครับมาต่อที่นี่ นะครับ หมุนหมุนให้หน่อย